น้ำจิ้มสำหรับ ทอดมันหมู ค่ะ เราก็จะเอา น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ต้มให้น้ำส้มสายชูเดือด เสร็จแล้วเราก็จะใส่ วันนี้จะใส่เป็นน้ำตาลเชื่อมค่ะ หรือว่าไซรัปที่สำเร็จรูปแล้วอะค่ะ เพราะว่า เร่งด่วน แล้วก็จะใส่คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ พอให้มันเดือดดีแล้ว อันนี้เติมน้ำไปอีกนิดนึง ค่ะ พอหลังจากที่เดือดดีแล้วเราก็จะเอามาใส่กะทิหอมซอยกับพริกค่ะ แล้วก็ใส่แตงกวาลงไป เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มสำหรับ ทอดมันหมู อันนี้เป็นมันหมูนะคะ ซื้อมาเราก็เนี่ยค่ะ จะเอามาปั้นเป็นก้อนๆ โดยการที่ รองด้วยน้ำมันนะจะได้ไม่ติดมือ ประมาณนี้ ปั้นเป็นก้อนๆประมาณนี้เป็นแบนๆนะคะ มันจะได้สุกง่ายหน่อย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เอาไปทอดในกระทะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักกวางตุ้งไต้หวันใส่กุ้งค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย พอเคลือบกระทะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมให้หอม หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปผัดให้สุกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ ผักกวางตุ้งไต้หวันลงไป ผัดให้ผักสลดนิดนึง แล้วก็ ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะเป็นอันเสร็จ แล้วสำหรับ ผัดผักกวางตุ้งไต้หวันใส่ กุ้ง น่าทานไหมคะ อร่อยนะคะ สะโพกไก่ทอด เราก็เอาสะโพกไก่นะคะ มาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาตัด แบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ เพื่อที่เวลาทอดแล้วมันจะได้สุกได้ง่ายและไม่ต้องใช้เวลานาน หลังจากนั้นได้ที่แล้วเราก็จะจิ้ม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 ให้เนื้อไก่เป็นรูๆนิดนึงเพื่อที่ ส่วนผสม จะได้เข้าซึมเข้าไปในเนื้อไก่ได้ ก็จะเป็นซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงตัดเค็มนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จหลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งลงไป ค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปทอดค่ะ อันนี้ใช้น้ำมันพืชในการทอดนะคะ ก็ทอดให้เหลืองกรอบพอดีค่ะ เป็นไงคะ ไก่ทอดน่าทานไหมคะ คะน้าหมูกรอบ จากหมูกรอบที่เราทำไปเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำปรุงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง ซอสหอย แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นซอสหอย เราจะเตรียมเครื่องปรุงไว้เลยนะคะ จะได้สะดวกในการผัด เหมือนเดิมค่ะ น้ำมันนิดหน่อย พอเคลือบกระทะนิดนึง แล้วก็กระเทียมกับพริกที่เราตำไว้อะค่ะ ก็ใส่ลงไป พอผัดให้กระเทียมกับพริกมีกลิ่นหอม เราก็จะใส่คะน้าลงไป ก้านคะน้าก่อนนะคะ เพราะก้านคะน้ามันจะผัดสุกยากกว่าใบ หลังจากนั้นก็ผัดใบ พอใบสลดแล้วเราก็ใส่หมูกรอบลงไปนะคะ เพราะว่าแล้วก็ใส่น้ำที่เราผสมไว้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คะน้าหมูกรอบ ทานกับข้าวเป็นอาหารมื้อ